โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมหมูหลิวในช่องของหมูหลิว Channel กันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอัปเดต TikTok นะครับกิจกรรมใหม่นะครับพอดี เชิญเพื่อนนะครับให้กดลิงก์นะครับผมตอนนี้ผมทำได้ครบ 100% แล้วเดี๋ยวจะมาลองปลดล็อกและก็รับรางวัลให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆมากดลิงก์ให้เป็นจำนวนเยอะมากเลยนะครับ สรุปว่าคือเกิน 40 นะครับ โอ้โหค่อนไปทาง 100-200 คนเลยนะครับ ก็มันได้คนละแค่ 0.5 0.6 0.2 0.3 เงี้ยก็มีนะครับ ขอโทษพูดผิด 0.02 0.03 ก็มีนะครับ มันก็เลยแบบโอ้โหกว่าจะได้ครบนะครับเดี๋ยวลองปลดล็อกดูว่าจะได้ อีกครั้งหรือเปล่าซึ่งผมได้ไปแล้ว1รอบนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมกดปลดล็อกนะครับ แลกรับ 1,200 บาทนะครับเนี่ย หากต้องการปลดล็อกรางวัล ทั้งหมดเพื่อนของคุณต้องตอบแบบสำรวจทั้งหมด อ๋อมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยดูรางวัล คุณทำถึง100แล้วรับ 1,200 เลยตอนนี้นะครับ ลองกดปลดล็อกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ได้เลยนะครับได้เลย เพื่อนไม่ต้อง มา ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับได้รับรางวัล 1,200 เลยนะครับ12 ล้านแต้มนะครับ ก็คือได้รับเลยนะครับ เพื่อนไม่ต้องมาเช็คอินเช็คอะไรเลยนะครับ อันนี้คือของผม เพื่อนทั้งหมดที่มากดให้คือผู้ที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่มีผู้ที่ใช้งานใหม่ไม่มีผู้ที่สมัครใหม่เลยนะครับ แต่ว่าจำนวนของเพื่อนที่มากดให้เนี่ย เสียดายผมนึกว่ามันจะดูได้นะครับ ก็คือ ประมาณ 100-200 อ่ะ นะครับผม ไม่ได้นับนะเพราะว่าผมกะคร่าวๆว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับ กว่าจะได้ครบตอนแรกผมนับว่านึกว่าจะได้40คนผมนับมันเกิน40แล้วแต่มัน เปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ถึงนะครับ จนตอนนี้นะครับก็ปลดล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็สามารถเริ่มเล่นใหม่รอบใหม่ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะเริ่มนับ2วันให้เราใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้คือผมรับเป็นรอบที่2เดี๋ยวลองกดเริ่มใหม่อีก1รอบนะครับ ก็จะได้มา 80% นะครับเรากดแชร์ลิงก์เราก็จะได้เพิ่มมาอีก 10% นะครับกดแค่กดคัดลอกนะครับยังไม่ต้องไป ส่งให้ใคร ก็จะได้มาอีก 10% นะครับเนี่ยแค่นี้นะครับสิ่งที่เพื่อนต้องช่วยเราก็แค่ 10% เท่านั้นเองนะครับผมเราก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ช่วยกันกดนะครับแล้วก็ซึ่งใน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอ เข้า Facebook ไปให้ดูแล้วกันว่าผม แชร์ลิงก์นะครับไป ที่ไหนนะครับถึงสามารถให้เพื่อนๆเข้ามาช่วยกดได้เยอะนะครับก็คือเพจนี้กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่ม Facebook นะครับ TikTok Bonus Thailand นะครับเพื่อนๆลองเข้าไปเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่กลุ่มของผมเองนะครับก็เป็นกลุ่มที่เพื่อนๆเขาสร้างกันขึ้นมานะครับเพื่อแลกเปลี่ยนรางวัลกันพวกนี้แหละนะครับก็ อันนี้ผมแค่มาแนะนำนะครับผมก็เข้า ขอเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้เป็นสมาชิกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ใช่กลุ่มของผมนะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ลองเข้าไป search ดูนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับ ช่วยเหลือกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเนี่ยก็มีคนได้ไปเยอะอยู่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่ามันง่ายแค่ไหนมันยากตรงไหนนะครับสิ่งที่ยากก็คือในการที่ให้เพื่อนมากดให้เราเยอะๆเนี่ยจะหาเพื่อนจากไหนนะครับซึ่งก็มีทางออกให้ก็คือเข้ามาร่วมในกลุ่มแบบนี้นะครับแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิป ของหมูหลิว Channel ก็ได้นะครับ ผมก็จะกดช่วยแล้วก็เพื่อนๆที่เป็น คนดูนะครับเป็นสมาชิกของช่องหมูหลิวก็ช่วยกันกดนั่นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าอยากดูคลิปอื่นๆนะครับวิธีการดีๆวิธีการแนะนำต่างๆนะครับก็กดติดตามช่องหมูหลิว Channel ไว้นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ